สวัสดีครับทุกคนผมก๊อตนะครับ วันนี้ก็มาเจอกันอีกครั้งนะครับใน อี พี ที่สี่ กับการสร้างบล็อกเกอร์นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาสอนการเขียนและตกแต่งบทความนะครับ เริ่มต้นเลยนะครับ สืบเนื่องจากก่อนหน้านั้นนะครับ ก็คือผมให้เพื่อนๆนะครับ เตรียมเนื้อหานะครับหรือภาพหรือ วิดีโอนะครับที่ตัวเองอยากสร้างบทความขึ้นมานะครับ วันนี้ผมก็จะพาสร้างนะครับ โอเค ก่อนอื่นนะครับ ก่อนอื่นก็ ทำการล็อกอินนะครับ เข้าสู่หน้า แดชบอร์ดนะครับของ Blogger นะครับ ก็คือ ให้มาอยู่ที่หน้านี้นะครับ หน้านี้ นะ Preview Blog นะครับ ดูบล็อกอย่างนี้นะครับ มันก็จะปรากฏหน้านี้ขึ้นมา ก็คือเรายังไม่เขียนอะไรเลยเนาะ โอเค จากนั้นนะครับ เริ่มต้นนะครับ ผมก็จะทำการสร้างโพสต์นะครับ ก็คือเนี่ยโพสต์ใหม่ ถ้าคลิกตรงนี้หมายถึง จะดูโพสต์ที่เราสร้างไว้แล้วนะครับ มันก็จะมีเป็น list ลงมาแบบนี้นะครับ ตอนนี้เรายังไม่มีก็คือทั้งหมดศูนย์นะครับ ทีนี้เราต้องการสร้างโพสต์ใหม่ตรงนี้นะครับ คลิกเข้าไป จากนั้นก็จะมาหน้าที่ทำการสร้าง ก่อนอื่นต้องอธิบายโครงสร้างทั้งหมดก่อนนะครับ ตรงนี้ชื่อนะครับชื่อหมายถึงอะไร ชื่อตรงนี้หมายถึง เหมือนกับพาดหัวข่าว โอเคนะ เนี่ยตรงนี้นะครับ อันนี้หมายถึงชื่อ นะครับ เนี่ย ก็จะปรากฏอยู่ตรงนี้ที่เราจะสร้างตรงนี้นะครับ ในส่วนที่สองจะเป็นแผง แผงเครื่องมือนะครับในการสร้างนะครับ สำคัญหลักๆนะครับ จะมีสองส่วนก็คือสร้างแบบอันนี้คือสร้างแบบเขาเรียกว่าอะไร คนปกติที่สร้างกันก็เหมือนกับเราพิมพ์ใน Word ใน อะไรเหมือนรายงานปกติแหละครับ แต่ส่วนที่สองจะเป็นส่วนนี้นะครับ นี่มุมมองของ เอช ที เอ็ม แอล ก็จะเป็นเหมือนกับเราเขียนแล้วก็สร้างโค้ด เอช ที เอ็ม แอล ไปด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูนะครับ ในคลิปนี้ผมจะขอใช้ข้อมูลจาก Shutterstock นะครับ ในฟอรัมหรือในบล็อกของเขา ทีนี้ผมก็จะสอนสร้างเฉยๆ จากนั้นผมก็จะลบทิ้งนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเป็นการละเมิดนะครับ โอเค ในส่วนนี้ผมใช้แค่สอนนะ ส่วนเพื่อนๆก็ต้องเขียนเองนะครับ โอเค ส่วนนี้นะครับก็จะเหมือนกับนี่เลย เหมือนกับย้อนย้อนกลับเพิ่มไปทางหน้าเหมือนกับใน Word เลยครับ อันนี้ก็คือประเภทแบบอักษรเลือกได้นะครับ ย่อหน้าตัวหนาตัวเอียงตัว U control โน่นนี่นั่นก็ว่าไป โอ้เยอะนะครับ นี่แทรกลิงก์ เดี๋ยวในส่วนพวกนี้ผมจะมาเป็นเป็น เป็น อี พี อี พี แล้วกันน่าจะได้ละเอียดขึ้น แต่ว่าอันนี้ผมบอกคร่าวๆทั้งหมดนะครับ ก็เพื่อนๆก็น่าจะเข้าใจนะครับมาแทรกรูปภาพวิดีโอ มีอีโมจิด้วยอย่างนี้นะครับ ก็สามารถใส่ได้ ชิดซ้ายขวากลางกึ่งกลาง อันนี้แบบลำดับหัวข้อย่อยนะครับ เหมือนสร้างรายงานประมาณนี้ นะครับ ในส่วนนี้เอาไว้ก่อนนะครับ ส่วนด้านขวานะครับ ป้ายกำกับหมายถึงแท็กนะครับ แท็กจะอยู่ตรงไหน แท็กจะอยู่ตรงที่เราใส่แบบนี้ นี่นี่มันจะมาโชว์แบบนี้แท็ก นี่สมมุติว่าเราใส่แท็กตรงนี้ใช่ไหมครับ คลิกแท็ก contributor ปุ๊บ มันก็จะรวมแท็กที่เราใส่ contributor ทั้งหมด เห็นไหม ก็จะมีทั้งหมดเลยนะครับ สมมุติว่าโพสต์ที่หนึ่งเราใส่ contributor โพสต์ที่สองใส่ contributor เวลากด hashtag ที่เป็น contributor มันก็จะขึ้นปรากฏมาทั้งสอง นะครับ โอเคเนาะ ในส่วนนี้อันนี้เผยแพร่เราสามารถกำหนดได้อัตโนมัติหรือตั้งวันที่สามารถกำหนดได้นะครับ ลิงก์ถาวรตอนนี้ยังไม่มีอะไรที่ต้องไปแก้นะครับ อันนี้เอาไว้ก่อน ตำแหน่งนะครับจะป้อนหรือไม่ป้อนก็ได้นะครับ ความคิดเห็นสามารถเปิดปิดได้นะครับ สามารถพรีวิวได้ตรงนี้นะครับ พรีวิวตัวอย่างดูโพสต์ได้นะครับ จากนั้นเมื่อเราสร้างเสร็จแล้วก็กดเผยแพร่ เผยแพร่ปุ๊บมันก็จะแสดงหน้าแบบนี้ให้นะครับ โอเค เริ่มต้นเลยแล้วกัน พาดหัวก่อน อ่ะ โอเค ผมจะขออนุญาต Copy นะครับ แต่ว่าเพื่อนๆไม่ควรทำตามนะ ไม่ควรทำตามนะครับ โอเค จากนั้นผมก็พาดหัวข่าวแบบนี้หรือพาดหัวโพสต์ประมาณนี้ จากนั้น ข้อมูลสมมุตินะครับ สมมุตินะ ย้ำย้ำย้ำนะครับ ไม่ให้ก๊อปนะครับ เพราะว่ามันผิดผิดกฎคุณจะเสียดายทีหลังนะครับ ในการสร้างบทความ สมมติว่าพิมพ์มาละพิมพ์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 ละแบบนี้ละโอเคไหม ทีนี้เราอยากได้แบบอักษรแบบไหนนะครับอ่าโอเค select ทั้งหมดนะครับ เปลี่ยนแบบอักษรได้นะครับ นี่แบบนี้ อ่าบางคนบอกว่า เอ้ยทำไมมันมีแค่นี้อ่ะมัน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 น้อยจังอยากเพิ่มนะก็เพิ่มได้นะครับ เพิ่มแบบอักษร ทีนี้แบบอักษรที่ผมใช้อยู่ อันนี้เขาจะลิงก์มาจาก Google นะครับ อันนี้ซึ่งถูกลิขสิทธิ์นะครับ คือเขาให้ใช้ฟรีอยู่แล้วนะครับ ก็คือไม่ผิดนะ เราอยากได้อะไรเราก็เลือกเอาเลย โอเค ผมจำได้นะครับ ผมชอบคณิต คณิตนะ โอเค คณิตตัวนี้ผมชอบแบบอักษรนี้ผมก็เลือกใช่ไหม หรือจะเอาหลายๆอย่างก็ได้ เห็นไหมมันจะเพิ่มมา ตรงนี้ปุ๊บ ตรงนี้นะครับ ประเภทแบบอักษรก็จะมีคณิตเพิ่มขึ้นมาเห็นไหม อันนี้คือค่า default ของมันจะเป็นแบบนี้ตลอด อย่างนี้ผมคลิกปุ๊บ นี่เห็นไหม ก็จะเป็นแบบนี้ ส่วนที่สองปรับเปลี่ยนได้นะครับ ย่อหน้าเอาตัวหนาไหม แบบนี้ก็สามารถทำได้นะ ตัวเอียง ตัว U โอเค ส่วนนี้ผมต้องการให้มันเป็นตัวใหญ่ๆเหมือนเขาก่อนใช่ไหม เอาไว้ได้เนาะ ปึ๊บ ส่วนนี้ผมก็ทำการ ตัวหนา แล้วก็เอาตัวขนาดปานกลางเห็นไหมก็จะใหญ่ขึ้นมานะครับ หรือคุณอยากคลิกตรงนี้แท็บก็ได้นะครับ แบบนี้ย่อหน้านะ แต่ส่วนมากเขาไม่ค่อยใช้กันนะครับ โอเค จากนั้นนะครับเราสามารถนะสามารถดูในส่วนของ เอช ที เอ็ม แอล ได้ อันนี้คือมุมมองนักเขียนจะเป็นแบบนี้เหมือนกับเราพิมพ์ปกติ ถ้าคนไม่เก่งก็แนะนำให้ทำแบบนี้ หรือถ้าคนอยากจะทดสอบนะครับ หรือมีความรู้พื้นฐานอยู่แล้วก็สามารถทำได้นะครับ โอเค ส่วนนี้ผมจะพาไปดู เอช ที เอ็ม แอล บ้าง ปุ๊บเป็นยังไงเนี่ย เห็นไหมจะเป็นแบบนี้เลย มันจะดูยากมากนะครับ โอเค ผมจะทำการเปลี่ยนกับมุมมองนักเขียนตรงนี้ ผมจะเอาตรงนี้ให้มันเป็นจัดกึ่งกลางโดยใช้ เอช ที เอ็ม แอล นะ โอเค เราก็คลิกแบบนี้ได้นะครับ จัดกึ่งกลางแบบนี้เลย นี่ โอเค เอช ที เอ็ม แอล เนี่ย เอาไว้เป็นในส่วนของขั้น Advanced แล้วกันนะครับ ผมก็คงไม่ไม่ไม่ใช้เอาตรงนี้แล้วกัน เพราะเดี๋ยวเดี๋ยวมันนานเกินไปนะครับ โอเค ผมจะให้ใช้แบบสำเร็จรูปเลย เพราะว่ามันเร็ว ไม่มีเหตุผลอะไรที่ต้องไปเขียน เอช ที เอ็ม แอล นะครับ เพราะว่าเอ่อมันก็เสียเวลานะ ซึ่งเราอันนี้ทำได้ง่ายกว่า โอเคเนาะ ชิดซ้าย โอเค ทีนี้วิธีการวิธีการนะครับ ที่อยากจะเพิ่มรูปภาพใช่ไหมเนี่ย เห็นไหมเขามีรูปภาพหรือมีวิดีโอ โอเค เดี๋ยวผมจะสอนอย่างละเอียดอีกครั้งนะ อันนี้ผมแค่สอนคร่าวๆปุ๊บ โอเค เพิ่มรูปภาพตรงนี้นะครับ อัปโหลดจากคอมพิวเตอร์ อัปโหลดได้ Google Photo Blogger หรือใช้ ยู อาร์ แอล สามารถใช้ได้ เดี๋ยวส่วนนี้ผมจะเข้ามาเป็น อี พี ถัดไปเลยนะครับ อันนี้ผมจะสอนแค่อัปโหลดจากคอมพิวเตอร์ อัปโหลดจากคอมพิวเตอร์ปุ๊บ มันจะเด้งมานี้ก็เลือกไฟล์ สังเกตตรงนี้ก่อนนะครับ JPEG GIF หรือ พี เอ็น จี เท่านั้นนะ โอเค จากนั้นก็เลือกที่อยู่ดาวน์โหลดมาใช่ไหมอ่าโอเค ภาพนี้ สมมุตินะ สมมุติมันเกี่ยวกันนะ <laughs> โอเค ครับ อ่า เห็นไหมมุมนี้เออนี่ก็จะเป็นแบบนี้มาละรูปภาพ ปรับขนาดอยู่ตรงนี้นะครับ ซ้ายขวาหน้าหลัง ตรงนี้แบบต้นฉบับก็ได้นะครับ ผมชอบตรงนี้ใหญ่พิเศษให้มันเต็มหน้านิดนึง แบบนี้ได้เหมือนกันนะครับ จัดชิดซ้ายขวาได้เหมือนกันนะครับ โอเคเนาะ อ่า ต่อมานะครับก็เป็นการแทรกวิดีโอนะครับ เหมือนของเขาเนี่ยเห็นไหมมีทั้งรูปภาพทั้งวิดีโอ ทีนี้จะทำยังไงไปดูกันนะครับ เหมือนเดิมนะครับ แทรกตรงนี้นะ แทรกวิดีโอ ตรงนี้ก็หมายถึงว่าอัปโหลดจากคอมพิวเตอร์ ตรงนี้หมายถึงดึงคลิปมาจาก YouTube เหมือนกับแปะไว้อย่างเงี้ย ก็คือคลิปจะไม่ได้อยู่ในบล็อก แต่จะเป็นการดึงลิงก์เข้ามาเปิดนะครับ ในส่วนนี้อัปโหลดเหมือนเดิมก็จะเป็นแบบนี้เลย อันนี้ผมคงไม่สอนอีกครั้งนะ ก็เหมือนกันเลย ทีนี้ผมจะสอนใน YouTube YouTube นะครับ อ่า โอเค สมมุตินะ โอเค อ่ะ เข้าไปในช่อง ปึ๊บ Copy link นะครับ Copy link Copy link ในส่วนที่เราต้องการเนาะ Copy link เสร็จแล้ว สมมติเอาเอาตรงนี้แล้วกัน เป็น อี วี สอง อี วี สอง สมมุตินะ ผมก็จะมา Copy link นะครับ Copy link เสร็จแล้วก็มาแทรกแล้วก็ YouTube จากนั้นก็ทำการค้นหา แล้วก็วางลิงก์ค้นหาตรงนี้ ก็จะปรากฏตรงนี้ขึ้นมานะครับ เลือก เรียบร้อยนะครับ เห็นไหม ตรงนี้สามารถ ขยายได้นะครับ หรือไม่ขยายก็ได้ นี่เห็นไหม อ่า ชิดซ้ายก็ได้นะครับ โอเค จับลากวางแบบนี้ก็ได้นะ โอเค ประมาณนี้นะครับสำหรับการสร้างเนาะ ทีนี้ทำการพรีวิว ตัวอย่าง ปึ๊บ นี่เห็นไหม ก็จะแบบนี้ นะครับ ถามว่าทำไมมันถึงไม่เต็มหน้าเหมือนของผมใช่ไหม มันขึ้นอยู่กับธีมนะครับ ในส่วนนี้นะ มันขึ้นอยู่กับธีมนะ ฉะนั้นการแสดงผลจะไม่เหมือนกันนะครับ โอเค ทีนี้เรายังไม่ชอบใช่ไหมล่ะ เรายังไม่ชอบเราก็ทำการกลับไปแก้ไข เอาตัวนี้เข้าตรงกลาง เป็นกึ่งกลางปุ๊บ เสร็จแล้วจะขยายก็ได้ ออกสักนิดหนึ่งไหม นะ โอเค ดูตัวอย่างไหม นี่เห็นไหมครับ ก็จะแบบนี้ เราก็พยายามที่จะปรับเปลี่ยน ทีนี้เราพรีวิวก็สามารถเดสก์ท็อปได้ โทรศัพท์ได้นะ สมาร์ทโฟนอะไรก็ว่าไปแบบเต็มจอได้ทั้งหมดนะครับ ตรงนี้เราก็มาเลือกดูก่อน พรีวิวดูก่อน เขาเรียกว่า เนาะ โอเค สมมุติ สมมุตินะ พอแล้วนะ ผมก็จะมาใส่ป้ายกำกับ ป้ายกำกับตรงนี้จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ แต่ผมแนะนำให้ใส่เพราะว่ามันจะได้จัดหมวดหมู่เหมือน เหมือนกับเว็บของผมนะที่ผมทำเนาะ เห็นไหม สมมติตรงล่างข้างล่างอ่ะ โอเค ไหนล่ะ โอเค มันข้างล่างเนี่ย เห็นไหม มันก็จะมีแท็กเวลา ผู้ชมเข้าไปดูมันก็จะรู้สึกว่ากดแท็กตรงนี้ได้ มันก็จะมีให้เลือกเยอะนะครับ โอเค แท็กใส่เกี่ยวกับอะไร สมมุติว่าอันนี้สอนสร้างบล็อกเกอร์ก็บอกว่า สร้างบล็อกเกอร์ อะไรก็ว่าไป แล้วก็ คั่นแบบนี้นะครับ แล้วก็ต่อไปแบบนี้ อันนี้หมายถึงหนึ่งแท็กเรียบร้อย จากนั้นก็เป็นภาษาอังกฤษก็ได้นะ บล็อกเกอร์ โอเค แบบนี้ก็ได้ ก็คือจบนะครับ เลือกเผยแพร่ไหม หรือปัจจุบัน หรือเอายังไงก็เลย ก็ว่าไปนะครับ สามารถเลือกได้ตรงนี้นะ เผยแพร่ไปเลย สมมุตินะครับ เผยแพร่ไปเลย ปึ๊บ ยืนยัน อ่ะเห็นไหมจากหน้าปกติก็จะมีแบบนี้เห็นไหมอันนี้ก็คือ Blogger Blogger อ่าโอเคว่าไป อ่าโอเคส่วนนี้คือจบไปหนึ่งบทความ จากนั้นเราก็สร้างสร้างสร้างทีนี้ผมจะพาไป preview ก่อนปุ๊บ ก็จะเป็นแบบนี้เห็นไหม อันนี้คือ template ที่เราเลือก ฉะนั้น template ขึ้นอยู่กับ ความพอใจของแต่ละคนนะครับ ว่าจะให้แสดงผลแบบไหนนะอันนี้สมมติจะเข้าไปดูก็ดูแบบนี้ เห็นไหม ก็จะเข้าไปได้ อ่า ทีนี้ให้เพื่อนๆนะครับทำการสร้างแบบนี้ไว้เลย สามสี่ โพสต์ก็ได้นะครับเนี่ยแบบนี้สร้างไว้เลย เพื่อที่อะไรเพื่อที่จะมาปรับแต่ง template Blogger ให้มันสวยงามนะครับ เนาะ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะ หมดประมาณเท่านี้ก่อนนะครับก็คือเอาพื้นฐานไปก่อนจะได้เป็น อี พี เรื่อยๆมันจะได้แบบไม่ดูยากเนาะ โอเค สำหรับวันนี้นะครับก็คงจะสิ้นสุดเพียงแค่นี้ก่อนนะครับคลิปหน้าก็อย่าลืมติดตามนะครับกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ